ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ มาคุยกันเรื่องสันทนาต่อ มันยังมีเรื่องราวอีกหลายตอนนะครับคงจะเป็น ละครสั้น ยาวๆไปเลยทีเดียว ก็คือ ที่คุณสันทนาบอกว่า ชูวิทย์มีแบ็ค มีนายทหารใหญ่ถือหาง จริงๆแล้วไม่ใช่ครับวันนี้แบ็คของเขาออกมาเปิดตัวแล้ว ดูซิคุณสันทนาจะกล้ายุ่งกับเขาไหม แล้วเขาก็เคยเป็นหัวหน้ากลุ่มของคุณด้วย นะ เขาคือ หัวหน้าพันธมิตร คุณสนธิลิ้มทองกุลครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับออกมาพูดถึงคุณ ท่านให้เกียรติคุณมากจริงๆนะคุณสันทนะ คือก่อนที่จะมีเรื่องกันเนี่ย ก่อนที่จะไปเจอกับคุณชูวิทย์ ที่ทองหล่ออ่ะ คุณชูวิทย์มานั่งคุยมานั่งทานข้าวกับคุณสนธิ แล้วก็มาเล่าเรื่อง ธุรกิจจีน ให้ฟังเพราะว่าคุณสนธิก็พูดถึงเรื่องนี้ ในรายการของท่าน คุณชูวิทย์ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คือมาอัปเดต เรื่องราวเหล่านี้ด้วยกัน แล้วก็มาเล่าถึงสันทนะ ให้คุณสนธิฟัง คุณสนธิบอกว่าถ้าจะไปรบกับสันทนะนะ ชูวิทย์นะ ในฐานะที่เป็นรุ่นน้อง อย่าไปกลัวแม่งเลย สนธิพูดอย่างนี้ นะครับ แล้ว จากนั้น ชูวิทย์ก็ออก งัวออกงาโอ้ออกที่ดามในที่สน.ทองหล่อนั่นแหละ นะ เรียบร้อยไปเลย ก็แสดงว่า คนที่ไปแบนแบ็กก็คือคุณสนธินั่นเองจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เชิงแบ็คเบิร์กอะไรหรอกครับก็คือเป็นพันธมิตร อยู่ข้างเดียวกันนะ คือมีศัตรูกลุ่มเดียวกันก็คือ ธุรกิจจีนสีเทา ส่วนคุณสันธนะอยู่ข้างธุรกิจคนจีนสีเทา มันก็เลยต้องเป็นปฏิปักษ์ กันโดยปริยาย ก็อยากจะดูซิว่า สันธนะจะฟ้องหมิ่นประมาทสนธิอีกหรือไม่ นะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้กันที่หลัง แล้วคุณสนธิเขาบอกว่าที่สันธนะมาประกันว่าไอ้คนจีนเนี่ย5 คนเนี่ยมันเป็นคนดีอ่ะ คุณสนธิบอกว่าให้สันธนะกลับไปสะกดคำว่าดีสัก5 ล้านคำดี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 5 ล้านคำ เพราะว่าไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันไม่ใช่คนดีอันนี้คุณสนธิพูดนะ ครับ และที่คุณสันธนะบอกว่าไม่เคยกลัวใครนะชูวิทย์ไม่เคยกลัวกลัวแต่พ่อคนเดียว คุณสนธิบอกว่าไม่ใช่ครับ คุณกลัวคน มีเงินที่มาจ้างคุณทำงานคุณกลัวว่าคนเหล่านี้ไม่ให้เงินคุณนี่สนธิพูดนะครับ การที่คุณไปประกันตัวเดวิดมันเปิดผับนั้นใครก็รู้มันเป็นผับอัพยาค้ายา และสันทนะยังประกันว่าไอ้คุณเดวิดนี่เป็นคนดี นี่คือสิ่งที่คุณสนธิลิ้มทองกุลพูด ไลฟ์ของเขา จะดูซิว่า สันทนะจะว่าไง หนึ่ง จะพูดจะแจ้งความ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับคุณชูวิทย์ สอง จะแจ้งความคดีเดียวกันเนี่ยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ที่เรียกเขาไปว่าไอ้สันขวาน สามจะแจ้งความคุณสนธิลิ้มทองกุลไหม ที่เขาว่าคุณน่ะ ว่าคุณเสียหายเนี่ย ว่าคุณน่ะกลัว คนมีเงินที่จ้างคุณทำงาน นะ จะแจ้งความสนธิ ลิ้มทองกุลไหมจะเปิดศึกอีกด้านไหมสันทนะ นะครับ โอ้ฟังแล้วก็แบบ จะสงสารสันทนะดีไหมหรือจะสมเพชดี อยู่เฉยๆอยู่สบายๆอ่ะ ไปหาเรื่องใส่ตัวอายุ63มาเกิด02แก่กว่าผม2 ปี ฮะ ไม่ควรเลยนะผมว่า ความที่หยิ่งทะนงหลงตัวเองคิดว่าไม่มีใครกล้า จริงๆไม่มีใครสนใจหรอก ไปอ้างนู่นอ้างนี่เรียกน้องโจ๊กอย่างเงี้ย โอ้ยเขาเป็นรองผบ.ตร.เดี๋ยวเขาจะเป็นผบ.ตร.แล้วไปเรียกเขาน้องตัวเองก็เคยฟ้องร้องเขาจำได้ไหม ตอนเขาเป็นรองอยู่ท่องเที่ยวอ่ะที่ไปว่าเขามีปัญหาเรื่อง ในเล่นการพนันในสนามม้าจำได้ไหมสันทนะ นะ แล้วคุณจำได้ไหมคุณมาปกป้องเสี่ยโป้ เสี่ยโป้ตอนนี้ไปอยู่ในคุกอ่ะคุณปกป้องหลวงจูสมชายอ่ะแต่รู้สมชายได้ยกคำร้องนะไม่ได้ฆ่า ไอคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะไม่ได้ฆ่า นะก็กลุ่มของคุณทั้งนั้นแหละตอนนี้คุณก็มาปกป้องเดวิด โอ้ย แล้วก็ยังจะออกมาสัมภาษณ์ออกจะมาเสียงดังขึงขัง พูดนู่นพูดนี่ไร่ยาวเรื่องนู้นเรื่องนี้ ยิ่งพูดยิ่งรู้ว่าเป็นของปลอมอ่ะยิ่งพูดยิ่งรู้ว่ามันไม่จริงอ่ะ ผมไปเผอิญคิดเหมือนคุณสนธิลิ้มทองกุลเลยว่าคนที่มาแจ้งความในข้อหากระจอกกระจอกแบบเนี้ย มันกระจอกอ่ะมันไม่ใช่นักเลง อย่าว่าจะไม่ใช่นักเลงเลยเป็นอันธพาลยังไม่ได้เลย มันยิ่งกว่าอันธพาลอีกฮะ เราทะเลาะกันเรื่องชาติเรื่องแผ่นดินเรื่องธุรกิจจีน เรื่องเกี่ยวกับ ภาพรวมของประเทศแต่มึงจะมาฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เหมือนกับที่อัจฉริยะฟ้องผมนั่นแหละ ข้อหาแม่งเล็กมากๆเลยทีเดียว นะ มันทำให้ ผมนะเคยประเมินสันทนะสูงกว่านี้นะ ไอ้มันแน่เว้ยมันเป็นตำรวจเว้ยมันเป็นยศแค่นายพันเว้ยมันกล้าด่านายพลเว้ยโอ้ผมแม่งเจ๋งเว้ย ปรากฏว่า ผมประเมินคนผิด นะครับแล้วผมก็จะพูดถึงคุณ ไปเรื่อยๆตราบใดที่คุณยังไม่ หยุดยุติการออกมาสัมภาษณ์นะครับผมจะพูดไปเรื่อยๆนะ ก็มีอะไรก็ กินกลางมาแล้วกันสันทนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ติดตามไลฟ์ของผมนะครับในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เป็นคนตัวเล็กๆแล้วก็ จะขายของ <laughs> ครับขายกล้วยตากบางกระทุ่ม ท่านที่จะสนับสนุนช่องผมสนับสนุนผมก็ซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองภายใต้แบรนด์มากินกันบายกริชพลเดชวิสัยผู้สนับสนุนผมด้วยสนับสนุนคนทำกล้วยตากด้วยที่พิษณุโลก แล้วก็ กระถางแคนตัสนะครับ นี่คือตัวอย่าง เป็นงาน handmade ครับเป็นงานศิลปะใบละ190เซตหนึ่งมี3ใบ490 บาท ไปดู เพื่อจะสั่งในเพจ มาเพจกระถาง handmade อาณาจักรแคนตัสนะครับเข้าไปดูและสั่งมา ส่วนท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับ บริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน สำหรับท่านที่จะบูชาพระนางพญาสยามซึ่งครูบาบุญล้อมอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสก 199 บาทครับหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี inbox เข้ามาพูดคุยกับผมใน Facebook กริชพลเดชวิสัยและ Facebook ดร.กริชพลเดชวิสัย และเข้าไปติดตามชมผมในช่อง TikTok นะครับดร.กริชพลเดชวิสัยในเรื่องราวดีๆใน TikTok วันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน